สวัสดีค่ะ ที่นี่สิงคโปร์ อ้าว นี่ก็เป็นสิงคโปร์รอบที่สองของนิมนะคะ วันนี้ ก็มาพักที่โรงแรมเดิมคือ Hotel Mono อยู่แถวไชน่าทาวน์นะ และตอนนี้เราก็กำลังจะไปกิน สเต๊ะอยู่ที่ลอปราสาทนะคะ เดี๋ยวไปดูกันว่ามันจะรสชาติเป็นยังไง ไปกันเลยจ้า มาแล้วนะครับสเต๊ะของเรา จะมีไก่เนื้อแล้วก็กุ้งนะ เดี๋ยวเรามาชิมกัน น้ำจิ้มเป็นหวานๆแต่เนื้อหอมเครื่องเทศ กุ้งเด้งมาก ก๋วยเตี๋ยวเนื้อ ก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋น เนื้อมันไม่ค่อยเปื่อยมากนะ หมดแล้วนะครับสำหรับวันแรก วันนี้นี่มาไอ้ตรงรอปราสาทเนี่ยมันค่อนข้างค่ำแล้วอะแล้วร้านเขามันก็ปิดหมดแล้วมันเลยไม่ค่อยมีอะไรให้กินนะคะ แต่ว่ารสชาตินี่ว่าเฉยๆนะแบบทั้งก๋วยเตี๋ยวเนื้อหรือว่าไอ้หมูสะเต๊ะที่เรากินอะ ก็ถือว่ากินได้แต่ว่าไม่ได้อร่อยว้าวมาก แต่มันก็ต้องมาเพราะว่ามันเป็นแบบ local ที่คนเขาชอบมากันเนาะเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะไปไหนต่อไปติดตามกันเลยค่ะเดี๋ยววันนี้ก็แค่นี้แหละเราจะกลับบ้านไปนอนแหละเพราะว่าเดินทางมาทั้งวันแล้วเนาะ บ๊ายบาย ไอเป็นเช้าวันแรกของเรานะคะ ก็จะมากินฮอเกอร์ชาเป็นข้าวมันไก่ อืม อร่อยอยู่นะ หลังจากที่เรากินข้าวมันไก่เสร็จแล้วนะคะ เรากำลังจะเดินไปกินทาร์ตไข่ ทาร์ตไข่มีคนบอกว่าอร่อยนะเราก็ต้องไปตาม เป็นทาร์ตไข่นะคะ แล้วก็นี่คือ shortcake ทาร์ตไข่ นี่เป็นรสมะพร้าวด้วยนะ รสธรรมดาเลยเป็นนัวๆไม่หวานมากนะคะ อร่อย แต่ว่ารสมะพร้าวจะหวานกว่านิดนึง อู้เห็นนิ้ว เป็นขนมปังเนยแบบนี้เลยนะ อร่อยไหม
รสอ่อนๆอ่ะ ของขนมปัง ข้างบนเป็นแบบกรอบๆคุกกี้
ขนมปังแล้วก็คุกกี้ข้างบนนะ อยู่ที่แชมเปี้ยนโบโลบัน ข้างบนเป็นหวานหวาน ก็รสชาติปกติกินได้ ไม่ว้าวมาก คนเยอะมากเลย รถไฟฟ้าเหม็นมาก เรากำลังจะไปที่ Art Science Museum กันนะคะ จะไปดู มันก็จะมีแบบไฟแล้วก็อะไรให้เล่นเยอะแยะ แล้วตอนนี้เราอยู่กันที่ Heritage Bridge แต่ว่ามีมีการก่อสร้างเกิดขึ้นอ่ะ มันเลยแบบแปลกๆนิดนึงเดี๋ยวให้ดู เป็น feel feel ที่ถ่ายรูปนะคะ แต่ว่าเหมือนฝนจะตกแดดมันเลยแบบ ไม่ค่อยสวยนิดนึง ใครอยากได้รูปก็ลองมาได้ค่ะ เดี๋ยวแปะให้ดูว่าเป็นเป็นยังไง ได้มาแล้วนะครับเฮที ชาชีอร่อยมาก อันนี้จะมี องุ่นข้างล่างแล้วเป็นเปรี้ยวๆแล้วก็มีชีสด้านบนนะ ชานมไข่มุก นัว แล้วก็ mango grapefruit อันนี้เหมือน มะม่วงปั่นใส่สาคู อร่อย เหมาะกับอากาศร้อนๆ ช่วงนี้คนมันไม่ค่อยเยอะแล้วนะ รอคิวไม่นาน อร่อยไหม แซ่บไหมแม่ อร่อย เราว่าจะไป Art Science Museum นะคะ แต่ว่าเราไม่ได้จองตั๋วมาก่อน เราตั๋วมาก็หมด ก็เลยต้องไปที่อื่น เดี๋ยวเราจะไปดูเมอร์ไลอุ๋งกัน กับซื้อไอติมทุเรียนมากินระหว่างทาง ร้อนมาก หน้ามาแตกด้วย ไปกันจ้า ร้อนไหม ร้อน กินไอติม อร่อย เจ้าอู ทุกคนเห็นหมู่คนตรงนั้นไหมจ๊ะ เราควรจะไปต่อหรือพอแค่นี้ดี คนเยอะมาก ถึงแล้วนะจ๊ะแลนด์มาร์ค น้องเมอร์ไลอุ๋งแต่ว่าคนเยอะมากเราเป็นเหมือนผู้ประสบภัย ประสบภัยอยากได้น้ำอุ๋ง ไปที่อื่นต่อ มารอดูเขาเปิดไฟนะจ๊ะ แต่เขายังไม่เปิด อยู่ที่ Garden by the Bay ไปครับทุกคนเรานั่งรอที่ผิดต้นนะ นั่งรอมานานแล้ว เห็นแล้วเห็นแล้ว ไปเร็ว อุตส่าห์นั่งรอเป็นชั่วโมง งั้นเอาขึ้นไปไหม ตอนนี้เราอยู่กันที่คาเคนะคะกำลังจะไปกินปู ชื่อร้านว่าจัมโบ้นะคะ หลังจากที่เราเดินมาอย่างเหน็ดเหนื่อยและร้อนมาอย่างเหน็ดเหนื่อยทั้งวัน ไปติดตามกันจ้ะ
วันนั้นหนูไปตัดแบบนี้ดิ
เป็นมะเขือเทศ กุ้งเปรี้ยวหวาน ตัวใหญ่มาก นี่คือปู ใหญ่มาก เดี๋ยวเดี๋ยว ขอตัวไปกินก่อนละ
อร่อยทุกอย่าง อร่อยทุกอย่างเลย
เห็นไหมแกดูสิทำอะไรหนูนะ กินของหวานนะคะ เป็นนม กับเครื่อง อร่อยเนาะ เอาเดี๋ยว อร่อยชื่นใจ สวัสดีเช้าวันที่สองนะคะ วันนี้เราก็มากินข้าวอยู่ที่ บูกิสจังชัน เราอยู่ที่ร้านลีโนนูโดนะคะ มากินก๋วยเตี๋ยวเนื้อ อันนี้เป็นน้ำซุปเนื้อ ส่วนอันนี้เป็นน้ำซุปกระดูกหมู แล้วก็มีเกี๊ยวหนึ่งอัน อร่อย เราสั่งแบบเผ็ดมา อืม อันนี้กระดูกหมู อันนี้อร่อย อร่อยอร่อย ซุปกระดูกหมูนัวมาก เราก็สามารถเลือกเส้นได้ เลือกได้ว่า เผ็ดไม่เผ็ด โอ้ยร้อน อร่อย มาตามได้นะร้านนี้ อยู่ชั้นข้างล่างของ บูกิสจังชั่น จะมีร้านอาหารเยอะๆ กินก่อนหน้า วันนี้เรากินน้องหมีน้อย กับไอ้เจ้ากระต่าย จะอยู่ตรงหัวมุมเนี่ย หัวมุมที่ข้ามไปบูจิจังชันนะจ๊ะ อืม
อันนี้จะเป็นผลไม้เยลลี่ แล้วก็ข้างล่างเหมือนจะเป็น เหนียวเหนียวหนึบหนึบไม่รู้อะไรต้องลองชิม หอมหอมดอกเหมยอ่ะ
อาบน้ำไปเลยจ้า จะมีแบบว่าบัวลอยถั่วแดง นมสด เป็นนมแล้วก็มี สาคูถั่วแดง บัวลอย มะม่วง อุ้ย โอ้ตลอด เย้ หลังจากที่เรากินอิ่มแล้วนะคะ เราก็จะเดินไปที่อาหรับสตรีท จะอยู่ใกล้ๆแถวนี้เลย แล้วก็จะมีฮาจิเลนที่ไว้ถ่ายรูปนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกัน เราถึงที่ฮาจิเลนแล้วนะคะ มันเป็นแบบเป็นซอยขายของเยอะๆ แบบนี้นะจ๊ะ มันไม่ค่อยมีอะไรอ่ะ มันร้อนมากด้วยอ่ะ สำหรับมาถ่ายรูปอย่างเดียว เท่านั้น นี่คือหยาดเหงื่อจากการไปฮาจิเลนนะคะ ร้อนมาก ถ้าใครเกิดว่าใครมาก็พก ร่มมาก็ดี หรือไม่ก็พัดลมเล็กๆนะคะ ตอนนี้เราก็จะมา หลบร้อนในห้างก่อน แล้วค่อยไปที่อื่นต่อ ดูว่าจะไปไหนกัน ติดตามกันได้เลยจ้า จากที่เราไปฮาจิเรนมานะคะ เราก็มาถึงแล้วที่ ชื่ออะไรสักอย่างเดี๋ยวขึ้นให้ จะเป็นแบบนี้ จะมีร้านอาหาร แล้วก็เป็นที่ถ่ายรูป ถ่ายรูปอีกแล้ว เพราะว่ามาที่นี่มันไม่ค่อยมีอะไรให้ทำเลยอะ มันมีแต่ที่ถ่ายรูป ของเราก็ไม่ค่อยได้ซื้อ เราจะมาต่อกันที่ร้านโด นะคะ คลิปนี้ก็จะกลายเป็นคลิปกินไปโดยปริยาย เพราะว่า มีแต่กินทั้งวันมากจริงๆ ไม่ได้ทำอะไรเลย นั่งร้อนก็หมดวันแล้วนะ ไปกินกันค่ะ อันนี้คือซาโคนนะจ๊ะ
สักหน่อยแล้วก็เติมใส่เข้าไปแต่อย่าเติมแรงนะเดี๋ยวอีปลาคาร์ฟมันตกใจเดี๋ยวกระโดดออกมา
รสชาติ ปกติอะ ครัวซองคิ้ว
โอ้
ขนมเขาไม่ค่อยหอมเนยมากอะ เป็นแบบปกติเลย เฉยๆนะ อันนี้เป็นน้ำพีช
เอาอยู่กับแม่มา
สปาเกตตี้ยูสุ เย็นๆ เปรี้ยวๆ อืมทัฟเฟิลไฟอร่อย หอมมาก น้ำมันเน้นๆเลย เราออกมากันแล้วนะครับ หลังจากที่ไปอาบน้ำมา นี่เรากำลังจะไปกินบักกุเตอยู่ที่ใกล้ๆคาเคนะคะ คือเราอะมาสิงคโปร์ทั้งหมดประมาณสามวันเต็ม แต่รู้สึกว่ามันนานเกินไป เพราะว่ามันไม่ค่อยมีอะไรทำเลยอะนี่เป็นรอบที่สองของเรา เราก็เลยรู้สึกว่า มันไม่ค่อยมีอะไรทำแบบเหมือนมาสิงคโปร์อะคือการมาถ่ายรูปเว้ยแก แล้วก็อาหารที่เราไปกินอะจะเป็นค่อนข้างแบบจืดๆ ใครอยากมาเที่ยวสิงคโปร์ก็ต้องดูสถานที่ให้ดีๆ แล้วก็สิ่งที่ต้องเตรียมมาคืออย่าลืมร่มนะทุกคน เพราะว่ามันร้อนมาก แล้วก็แบบพวกพัดลม พวกสเปรย์เย็นที่จะทำให้เราเย็นขึ้น เพราะวันนี้ที่มันเดินก็คือแบบ ไม่ไหวอะหลังเปียกเปียกทุกอย่างเพราะว่าร้อนมาก แต่ว่าก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ที่ดี ก็สนุกดีแบบกินอะไรแปลกๆเยอะ แต่ถ้าเราเจออะไรอร่อยๆ เดี๋ยวเราจะมาบอก หรือว่าถ้าเกิดว่าใครมีแนะนำที่เที่ยวอะไรอะสามารถคอมเมนต์ได้นะเผื่อมีโอกาสได้มาอีกจะได้ไปตาม
อยู่ที่ร้าน ร้านจะอยู่ตรงคาเคเซ็นทรัล ที่แบบว่าติดถนน ติดถนนแต่อยู่ในห้องแอร์ ลองกินบากุเต ต้องเอา เออ ปลาท่องโกจุ่มจุ่ม มันจะเค็มๆ แล้วก็พริกไทยพริกไทย คนแก่น่าจะชอบ อ่ะแม่ลองกิน <laughs> นี่คือคนแก่ที่หมายถึง แม่ลองเอา เอาปลาท่องโกจุ่มใส่ในนี้ เป็นไง
อืมก็ถ้าอร่อย
อันนั้นคือเล่นละครหรือเปล่า ก็ <laughs> ให้ไปเดาเอง ว่าอร่อยจริงไหม โอเคนะ อร่อยใช้ได้ อู้ มันจะพริกไทยแบบสุดๆ คนแก่น่าจะชอบจริงๆ
ชอบอร่อย อร่อย
คนแก่ชอบนะครับ เมนูนี้คนแก่กดเลิฟ หลังจากที่เรากินบักกุเตเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาเดินเล่นที่ คาเคนี้เป็นท่าเรือนะ แล้วก็จะมีแบบ ข้างๆก็จะเป็นเหมือนนั่งนั่งชิลแล้วก็ร้านอาหาร บรรยากาศแบบดี ตอนตอนดึกอะอากาศดี แต่ว่าตอนเช้าก็คือร้อนมาก แล้วก็มีลมนะคะ ก็จะมีเรือมีน้ำผ่านไปผ่านมาตลอด ใครที่อยากมานั่งชิลดื่มด่ำ ก็สามารถมาได้ ตรงนี้วิวดีด้วยนะ เราเจอร้านขายน้ำราคาถูกนะคะ ปกติน้ำขวดเล็กๆอย่างเงี้ย ซื้อที่เซเว่นอ่ะ จะอยู่ที่ประมาณสองดอล เกือบสองดอลอ่ะ แต่อยู่นี่ขายจุดสี่ห้านะคะ แล้วก็ขวดใหญ่จะอยู่ที่จุดเจ็ดห้า เราขาดน้ำมาหลายวันมากแล้ว เพราะว่าไม่ไม่ได้ไม่ไม่กล้ากินเยอะ ปกติก็กินน้ำที่อยู่ร้านอาหารนะเนาะ มันก็จะขายขวดละหลายบาท เพราะฉะนั้นเราก็นี่เลยค่ะ ถือกลับบ้าน เพราะว่าถูก อยู่ที่ร้าน Fair Price Fair Price something นะ อยู่ที่คาเค ที่อื่นก็น่าจะมี ถ้าเกิดว่าใครเห็นชื่อนี้ก็เข้าไปซื้อน้ำเปล่าค่ะ สวัสดีเช้าวันสุดท้ายนะคะ วันนี้ก็เป็นวันสุดท้ายให้เราอยู่เต็มวันแล้วเนาะ พรุ่งนี้ตอนเช้าตรู่เราก็จะไปสนามบินกลับไทยกันแล้ว เดี๋ยววันนี้เราจะไปสกายการ์เด้นแล้วก็มานีมารีนาวันนะ เออ เดี๋ยววันนี้ตอนนี้จะไปหาขนมปังกิน ขนมปังสังขยานะคะ แต่ว่าวันนี้อากาศไม่ค่อยดีนะ มันฝนตกนิดๆอะ ปังสังขยากับเนย เนยเป็นชิ้นแบบนี้ ไข่ลวก และ ชากาแฟ แล้วก็อันนี้เป็นแบบหนึ่งขนมปังนุ่มๆ ขนมปังนุ่มมาก
อยู่ที่ไหนสักแห่ง วิธีกินสมัยโบราณน่ะเขาทำแบบนี้ ไม่เอา เราเป็นคนสมัยใหม่ หลังจากที่เรากินขนมปังเสร็จแล้วเราก็จะมากิน หมู แดงกับเป็ดย่างที่ร้าน ฟูกิน นะคะ เพื่อนแนะนำว่าอร่อยก็เลยมาลองเดี๋ยวดูว่ามันจะอร่อยจริงไหมแต่ว่าคนเยอะมากแล้วก็ดูมีแต่คน local อ่ะเป็นพนักงานแถวนี้ที่มากิน หมูย่าง หวานหวาน แล้วก็เป็ดหนังกรอบๆ อันนี้มาแข็งๆนิดนึง สวัสดีค่ะเรากลับมาแล้วนะคะหลังจากที่เข้าห้องไปเพราะว่าฝนตก เราก็ออกมาใหม่ว่าจะไปที่เมอร์ไลออนพาร์คเพราะว่าไม่มีอะไรทำนะคะ หมดที่จะไปแล้วสวนสกายการ์เด้นที่เราว่าจะไปเขาก็บอกว่ามันปิดเพราะว่า ฝนตกนะคะเราเลยหาที่ไปที่แล้วก็ตอนเย็นว่าจะไปหาหม่าล่ากินนะคะเพราะว่าเลี่ยนมากเลี่ยนอาหารจีนมาก ต้องไปหาอะไรเผ็ดๆกินสักหน่อยแล้วก็เก็บของกลับบ้านวันพรุ่งนี้เช้านะคะ เราอยากสอบถามผู้รู้ว่าทำไมรถที่สิงคโปร์ถึงสะอาดทุกคันเลยใครรู้สอบบอกหน่อยนะเรา เรารู้แค่ว่าที่สิงคโปร์อะรถจะไม่รถรถยนต์เนี่ยจะไม่ค่อยเยอะเพราะว่าคนที่จะมีรถยนต์จะต้องมีใบอนุญาตเท่านั้น รถยนต์มันก็เลยไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ แต่ว่าที่มันสะอาด มันเป็นเพราะว่าอะไรบอกที มื้อสุดท้ายที่สิงคโปร์นะจ๊ะกินหม่าล่า อร่อยนะ แปลกๆร้านกงหยวนหม่าล่าถัง เป็นรสชาชา แล้วน้ำจิ้มก็จะเปรี้ยวๆเผ็ดๆ เป็นยังไงไม่รู้อะ เหมือนน้ำจิ้มหมูกระทะ อร่อยนะครับมาตามกันได้ มันจะไม่เหมือนหม่าล่าที่ไทยนะ อยู่สนามบินแล้วนะคะกำลังจะกลับบ้านแล้วขณะนี้เป็นเวลา ตีสี่ขึ้นเครื่องตอนเจ็ดโมงนะคะตอนแรกว่าจะมาห้างก่อนนึกว่าห้างจะเปิดแต่ว่า ห้างเปิดแต่มันร้านร้านค้ามันไม่เปิดตอนแรกว่าจะมาดูน้ำพุแต่ว่าน้ำพุไม่เปิดน้ำพุเปิดถึงแค่สี่ทุ่ม
ร้านค้าก็ไม่มีร้านไหนเปิดเลย มีอยู่แค่สองร้านที่เปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เครื่อง Early Check-in ก็ไม่สามารถใช้ได้นะคะ สามารถใช้ได้แค่ตอน แปดโมงถึงเที่ยงคืน แค่นั้น ก็คือกระเป๋าไม่สามารถโหลดก่อนได้ ตอนนี้เราเลยนั่งรอรถ อยู่กลางถนน ง่วงนอนมาก แต่ไม่เป็นไร เจอกันที่ไทยค่ะ